คนเกียจคร้าน มักมีข้ออ้างที่จะไม่ทำงานหรือทำหน้าที่ต่างๆของตน ทำให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสเตือนเป็นข้อคิดว่า อติสีตังอติอุณหัง อติสายมิทังอหุ อิติวิสัตตกัมมันเต อัฏฐาเจนติ มานเว แปลว่า ประโยชน์ทั้งหลายย่อมผ่านเลยคนที่ชอบอ้างว่า หนาวเกินไป ร้อนเกินไป เวลานี้เย็นเสียแล้ว ดังนี้เป็นต้น แล้วทิ้งการงานเสีย คนที่อ้างลักษณะนี้เป็นลักษณะของคนเกียจคร้าน ทำให้ประโยชน์ต่างๆนั้นผ่านเลยไป อันว่าประโยชน์หรือทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้น มีอยู่ทุกหนทุกแห่งบนผืนแผ่นดินนี้ ดังที่พูดว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ ทุกคนที่เกิดมามีสิทธิเท่าเทียมกันในการที่จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินเหล่านี้ แต่เพราะคนเหล่าคนเรามีความแตกต่างกันในด้านสติปัญญา ความสามารถ ความขยันเป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการหาประโยชน์เหล่านั้น จึงเป็นเจ้าของทรัพย์สินเหล่านี้ไม่เท่าเทียมกัน การที่จะได้เป็นเจ้าของนั้นจะต้อง ลงทุนลงแรง ต้องอาศัยความมานะบากบั่น ต้องก้มๆเงยๆ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แขนขาต้องต่อสู้ไม่ว่างานหนักงานเบา และต้องใช้เวลามาก บางครั้งถึงครึ่งค่อนชีวิต จึงจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของทรัพย์เหล่านั้นได้มาก ส่วนคนที่หยิบยงไม่ต่อสู้ไม่มั่นคง จิตใจท้อแท้ มือเท้าอ่อนปวกเปียก คิดแต่จะรวยทางลัด เอาแต่เพ้อฝัน แต่ไม่ลงมือทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่อยากได้ แต่ไม่กล้าสู้งาน ชอบแต่จะอ้าง ร้อน อ้างหนาว อ้างเช้า อ้างเย็นอยู่ร่ำไป ปล่อยให้งานการต่างๆ ที่รับผิดชอบคั่งค้าง ไม่สำเร็จลงได้ ชอบทิ้งงานทิ้งการร่ำไป คนอย่างนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ ที่จะได้เชยชมทรัพย์ในดินสินในน้ำตามที่ต้องการ สังเกตดูเถิด คนยุคนี้ชอบแต่ความสบาย ชอบให้ตัวสบาย ชอบทำงานที่สบายสบาย จึงมีนิสัยไม่ค่อยสู้งาน ไม่ไม่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ทิ้งงานที่ตนต้องทำเหมือนทิ้งขยะ คือไม่แยแส ไม่สนใจว่าจะเกิดผลเสีย แก่ตนหรือคนอื่นอย่างไร แม้จะทำอะไรก็อดทนไม่นาน ต้องการให้ได้ผลเร็วๆ ไม่อาจจะรอนานเป็นสิบปี ยี่สิบปีได้ หากบอกว่าต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ไปห้าปีสิบปีจึงจะได้ผล ก็หมดกำลังใจ เกิดความท้อแท้ไม่อยากจะทำงาน เมื่อเป็นอย่างนี้จึงสมัครใจที่จะเป็นลูกจ้าง เป็นลูกน้องคนอื่นร่ำไป เพราะสบายดีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องคิดอะไรมาก รอคอยฟังแต่คำสั่งว่า เขาจะให้ทำอย่างไร เขาจะให้ทำอะไรเท่านั้น สมองมีก็เหมือนไม่มี เพราะไม่ได้ใช้ เพราะคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ คนจนจึงมีมาก คนยากจึงเต็มเมือง แต่มีคนอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นส่วนน้อย ที่คิดจะให้ตัวเองพ้นจากภาวะอย่างนั้น จึงมานะอดทน บากบั่น ใช้สติปัญญา ใช้มันสมอง คิดทำให้ตัวเองก้าวหน้าอยู่เรื่อยไป ยอมล้มลุกคลุกคลาน ยอมลำบากเหนื่อยยาก ยอมอดมื้อ กินมื้อ มุ่งแต่จะหาทรัพย์ในดิน สินในน้ำได้มากกว่าคนประเภทแรก คนอย่างนี้ถึงจะลำบากอย่างไร ในที่สุดก็สุขสบายไปตลอด ทรัพย์ในดิน สินในน้ำนั้น จะวิ่งมาหาคนที่ฉลาด คนที่มีความภาคเพียรพยายาม และก้มหัวให้แก่แผ่นดินเท่านั้น คนที่หยิบยง คนที่เห็นแก่ความสบาย คนที่ไม่ชอบใช้ความคิดอะไร ทรัพย์สมบัติย่อมจะไม่วิ่งมาหา แม้ทรัพย์ที่มีอยู่แล้วก็จะวิ่งหนีคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดไปในที่สุด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องใช้ความเพียร ความเพียรหากเรามีความเพียรแล้วก็จะสามารถหาทรัพย์สินเงินทอง และผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้ สมดังพุทธดำรัสที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงพ้นทุกข์ได้ เพราะความเพียร เพราะฉะนั้นขอให้มีความเพียรก็จะหมดความเกียจคร้าน ขอเจริญพร